สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม ยี่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ คลิปนี้ก็แอดมินขออนุญาตลงฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบแปด ทีมสุดท้ายนะครับใน ฟีฟ่าเดย์รอบหน้านู่นนะครับ ฟีฟ่าเดย์หน้าก็คือตรงกับวันที่ ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นะครับ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า หรือปีหน้านะครับ ก็ขอลงลงไว้ก่อนนะครับ เพื่อ ต่อความต่อเนื่อง เมื่อถึงเวลาแล้วก็เราก็จะได้ทราบเลยอะไรประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะครับว่า ทั้งสามกลุ่มเนี่ยใครนำใครตามกันอยู่นะครับ แล้วก็ใครจะเจอกับใครใน ฟีฟ่าเดย์หน้านะครับผม เอากลุ่ม เอ ก่อนนะครับผม อิหร่านนะครับ อิหร่านนี่มี สิบหก แต้มนะครับ แข่งไปแล้วทั้งหมด หก นัดนะครับ ทุกทีมนี่จะแข่งกันทั้งหมด สิบ นัดนะครับ ก็เอาที่หนึ่งที่สองเนี่ย เข้าเข้ารอบอัตโนมัติ แล้วก็ที่สามที่สี่ของแต่ละสายมาเพย์ออฟกัน เพื่อหาอีกสองทีมนะครับ เป็นแปดทีม แล้วก็อีกหนึ่งทีมเนี่ย ในรอบที่ห้าเนี่ย ก็จะไป เพย์ ศูนย์จุดห้า ทีมก็จะไปเพย์ออฟกับทวีปแอฟริกานะครับ เดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับผม อิหร่านนะครับนำอยู่ สิบหก แต้มน่าจะ น่าจะเด็ดขาดนะฮะ ฟีฟ่าเดย์หน้าในในรอบถัดไปคือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า เนี่ย ก็น่าจะ เห็นแล้วล่ะว่าอิหร่านเข้ารอบแน่ๆอะไรประมาณนี้ ตามด้วยอุซเบย์ครับ อุซเบย์เนี่ยยัง ยังต้องชิงกันกับ ยู เอ อี แล้วก็กาตาร์อยู่นะครับดูดูฟอร์มแล้วน่าจะเป็นสามทีมนี้ชิงกันในลำดับที่สอง อุซเบย์เนี่ย มี สิบสาม แต้มนะครับ แข่ง หก ชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่งนะมี สิบสาม แต้ม ตามด้วย ยู เอ อี นะครับที่ไปถล่มกาตาร์มา ห้า ประตูต่อศูนย์ กาตาร์นี่น่าจะหมดมุกนะครับ เพราะว่าใช้แต่นักเตะตัวเดิมๆอะไรประมาณนี้แอดมินคิดว่านะครับ ก็เล่นด้วยกันมานานอะไรประมาณนี้ ทีมคู่แข่งเขาก็จับจุดได้โดยเฉพาะโค้ชเก่งๆเนี่ยเขาจับจุดได้อยู่แล้วว่าจะต้องทำอย่างไรอะไรประมาณนี้เมื่อเห็นฟอร์มนักเตะคนนี้เล่นเดิมๆอะไรประมาณนี้แอดมินเดาเอานะครับน่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับ แข่งหกชนะสามเสมอหนึ่งแพ้สองมีอยู่สิบแต้มนะครับของสหรัฐอาหรับอิมิเรตส์นะครับอันดับที่สี่คือกาตาร์นะครับแข่งหกชนะสองเสมอหนึ่งแพ้สามมีเจ็ดแต้มนะทบทวนก็คือกาตาร์นี่คือแชมป์เอเชียนะครับแชมป์เอเชียในปีล่าสุดนะครับเอ่อ กีกีสถานนะครับตามมาห่างๆนะครับมีสามแต้มนะครับตามด้วยเกาหลีเหนือมีสองแต้มนะครับมาดูกลุ่ม B ครับ กลุ่ม B เนี่ยเกาหลีใต้ครับเป็นเสมอกับปาเลสไตน์มาในนัดล่าสุดก็มีแค่สิบสี่แต้มแต่ว่าก็ยังนำเป็นจ่าฝูงก็ยังมีภาษีก็คือราศียังจับว่างั้นเถอะ เปิดอ่าเปิดฟีฟ่าเดย์หน้ามาแอดมินคิดว่าเกาหลีใต้นัดที่สิบ นัดที่เจ็ดที่แปดเองก็น่าจะได้เข้ารอบแน่ๆละครับเกาหลีใต้นะครับแข่งหกชนะสี่เสมอสองนะครับมีอยู่สิบสี่แต้มนำเป็นจ่าฝูงอยู่ตามด้วยประเทศอิรักนะครับแข่งหกชนะสามเสมอสองแพ้หนึ่งมีอยู่สิบเอ็ดแต้มยังไม่แน่นะครับเพราะว่าต้องชิงกับจอร์แดนจอร์แดนนี่ก็ขวัญใจแอดมินเลยครับรองแชมป์เอเชียนะครับแข่งหกชนะสองเสมอสามแพ้หนึ่งมีอยู่เก้าแต้มนะครับ โอมาน โอมานนี่ก็ตามมาห่างๆนะครับไม่ห่างเท่าไหร่หรอกแมตช์เดียวนะสามแต้มเอง แข่งหกชนะสองแพ้สี่ครับมีอยู่หกแต้มนะครับคูเวตนะครับอ่าก็พอลุ้นได้นะครับแข่งหกเสมอสี่ครับมีอยู่สี่แต้มตามด้วยปาเลสไตน์มีอยู่สามแต้มนะครับทางทฤษฎีได้บทนะครับทางปฏิบัติเดี๋ยวไปว่ากันอีกที กลุ่ม C นะครับน่าจะจบเรียบร้อยแล้วมั้งนี่ญี่ปุ่นน่าจะแบเบอร์แล้วแหละ ยิงยังไงก็แข่งยังไงก็เข้ารอบอยู่แล้วแหละญี่ปุ่นเนี่ยนัด อ่านัดหน้าไปพบกับบาเลนะครับนัดนี้แหมสองนัดที่แล้วเนี่ยเจอจีนแล้วก็อินโดก็สบายสบายครับ ก็ทำให้มีสิบหกแต้มแข่งหกชนะห้าเสมอหนึ่งมีอยู่สิบหกแต้มนำโด่งเลยครับ น่าจะผ่านเข้ารอบแน่นอนแล้วแหละญี่ปุ่นเนี่ยเปิดมานัดที่เจ็ดนะฮะ เปิดมานัดที่เจ็ดยังไงก็ต้องไปเจอบาเลนเนี่ยครับตอนรับการมาเยือนบาเลนเนี่ยครับอืม ก็น่าจะสบายนะครับคิดว่านะ ออสเตรเลียตามมาเป็นที่สองนะครับ คือกลุ่มนี้เนี่ยลำดับที่สองถึงลำดับที่หกเนี่ย มีลุ้นทุกทีมครับ ออสเตรเลียนะครับตามสิทธิ์ยังยังอยู่ในโซนที่เข้ารอบอัตโนมัติอยู่นะครับแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสี่แพ้หนึ่งมีอยู่เจ็ดแต้มนะครับ ผิดฟอร์มไปเยอะนะครับออสเตรเลียปกติแล้วก็แบเบอร์เลย ก็คือ ย้ายจากโซนโอเชียเนียมาเนี่ยมาอยู่โซนเอเชียเนี่ย ก็ก็ค่อนข้างจะ เออเขาเรียกว่าอะไรมาอัปเดตมาอัปเกรดให้หรือเปล่าก็ว่ากันไปนะครับอ่า อินโดนีเซียนะครับนี่ ทีมอาเซียนทีมเดียวนะครับอ่าแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองมีอยู่หกแต้มมันไป ชนะอ่าซาอุได้สอง สองศูนย์มาเลยทำให้ แต้มจากอ่าอันดับสุดท้ายมั้ง โด่งขึ้นมาเลยครับอยู่หกแต้มนะครับมีมีสิทธิ์เลยมีสิทธิ์ที่จะเข้ารอบอัตโนมัติเลยตอนนี้อยู่ในโซนเพย์ออฟอยู่ลำดับที่สี่คือซาอุนะครับแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสาม แพ้สองมีอยู่หกแต้มอย่างน้อยก็ head to head ชนะซาอุละตอนนี้ อันดับที่ห้าคือบาเลนนะครับแข่งหกชนะหนึ่งเสมอสามแพ้สองมีอยู่หกแต้มเท่ากับจีนนะครับ ลุ้นกันมันก็กลุ่ม C นะครับลำดับที่สองถึงลำดับที่หกแล้วลุ้นกันมันหยดติ๋งเลยครับผม อ่ะเรามาดูโปรแกรมกันหน่อยครับ ฟีฟ่าเดย์หน้านะครับวันที่ยี่สิบมีนาคมสองพันยี่สิบห้า นะครับจอร์แดนจะพบกับปาเลสไตน์ครับเวลาเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งอีกทีนะครับ ซาอุดิอาระเบียพบกับจีนนะครับ อิรักพบกับคูเวตกาตาร์พบกับเกาหลีเหนืออิหร่านพบกับ ยู เอ อี ออสเตรเลียพบกับอินโดนีเซียเกาหลีใต้พบกับโอมานญี่ปุ่นพบกับบาเลนแล้วก็อุซเบกิสถานพบกับกีร์กิสถานนะครับตามลำดับเลยนะครับผมอ่ะ ติดตามรับชมและรับฟังกันได้อย่างต่อเนื่องนะครับข่าวข่าวจะอัปเดตให้ตลอดนะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสวัสดีครับ